นี่คือแดเนียล ส่วนนี่คือแดเนียลที่เจ๋งกว่านะครับ ใน snapshot ล่าสุดนะครับผมตัว ยี่สิบสาม ดับเบิลยู สี่สิบสอง เอ นะครับ เจ้าตัว Crafter นี่ได้ถูกใส่ออกมาให้เราทดลองเล่นกันแล้วเนาะหลังจากที่ Minecraft Live ผ่านไปเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้จักเจ้าตัว Crafter นะครับ ในงานเขาบอกว่ามันเป็นโต๊ะ craft อัตโนมัตินะครับ โดยใช้สัญญาณ redstone ในการ craft ของเนาะ อ่าวิธีง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเราสมมุติว่าเราอยากจะ craft อะไรดีล่ะ เราจะ craft ดาบเหล็กอย่างนี้ใช่ไหมก็ต้องวางดาบแบบนี้นะครับ แล้วก็หยิบออกมาคลิกซ้ายหยิบออกมาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าโต๊ะ crafter อัตโนมัติเนี่ย เราสามารถที่จะวางแล้วก็ ดึงออกมาไม่ได้ เราไม่สามารถคลิกซ้ายดึงออกมาได้นะครับ วิธีก็คือเราจะต้องให้สัญญาณ redstone มันจึ๊ก แล้วก็จะได้ดาบพุ่งออกมาอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอา นี่ดาบแบบเยอะๆอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วเราก็กด จึง จึงอีกทีหนึ่ง เนี่ยแล้วดาบก็จะร่วงลงมานะครับ มันจะพุ่งออกมาจากทาง ผมขอเรียกว่าปากมันได้ไหม เนื่องจากว่าไอ้เจ้าตัว Block Crafter เนี่ย ถ้าคุณดูนะมันจะมีขีดสองอันอยู่เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยคือตาสองตาและนี่คือปาก ผมเลยมองว่ามันเหมือนเป็นแบบ วัว <laughs> ทำไมผมรู้สึกอย่างนั้นก็ไม่รู้เนาะ ด้านบนจะมีตารางใช่ไหม แล้วก็จะสังเกตว่ามุมด้านหลังเนี่ยมันจะมีจุดแดงๆสองจุดตรงหัวมุมนะครับ ถ้าเกิดเรากดให้สัญญาณ redstone แล้วมันจะขึ้นเป็นสีแดงขึ้นมาเนาะเวลาเราสั่งให้มัน craft ของ สำหรับวิธีการ craft เจ้า crafter นั้นก็คือให้เราเอาเหล็กวางไว้อย่างนี้นะครับ โต๊ะ craft อยู่ตรงกลาง dropper อยู่ตรงนี้ redstone อยู่สองอัน จึงใช่แล้วนะครับ ก็จะได้เป็นเจ้าตัว crafter มาหนึ่งอันอย่างนี้นะฮะ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของเจ้าตัว crafter ก็คือเราสามารถที่จะหมุนมันได้ทั่วทิศเลยนะฮะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามันหันหน้าในแนวนอนเนี่ย ก็จะสามารถหมุนซ้ายขวาได้ใช่ไหมเออ แต่ทีเนี้ยมันก็สามารถที่จะเงยหน้าแล้วก็หมุนตามทิศทางที่เราวางได้ นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ อย่างนี้ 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 อย่างนี้นะครับ ตามที่เราหันรวมถึงก้มลงด้านล่างก็สามารถทำได้ เออ เท่มากนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือด้านข้างของมันเนี่ยมีลักษณะเหมือนเป็นแบบ หู หูจับหูหิ้วอะไรสักอย่างนึงเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเราเอามาตกแต่งนะ ผมชอบมากเลยมันมีไอเดียคนเขาทำกันก็คือเอามาตั้งสองอันนะครับ โดยลักษณะการจับมันหันหน้าเข้าหากันนะครับ จะกลายเป็น ตู้ จะกลายเป็นตู้เก็บของอย่างนี้ได้นะครับ เอาไว้ประดับพวกในครัวอย่างนี้ก็ทำได้ นอกจากนี้นะครับ เจ้าตัว crafter เนี่ยมันสามารถใช้งานร่วมกับบล็อกอื่นๆได้ อย่างเช่นถ้าเรามี hopper อย่างเงี้ย ถ้าเราต่อ hopper ลงด้านล่างของเจ้าตัว crafter เนี่ย มันจะดูดของทุกอย่าง นะครับ นี่มันจะดูดของออกมานะฮะจากตัว crafter นะครับ แล้วถ้ามีของใส่อยู่ใน crafter เนี่ยมันก็จะให้สัญญาณ redstone ด้วยเนาะ เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา craft ของเนี่ยแล้วเรามีกล่องอยู่ด้านหน้าของเจ้าตัว crafter เดี๋ยวขออนุญาตหยุด อ่า นี่ปุ๊บ แล้วเสร็จแล้วเราก็ทำของ craft อย่างเช่นผมจะ craft บันไดใช่ไหม อ่า แล้วเสร็จแล้วผมก็ทำวงจร แปะ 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 อย่างนี้ใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะ craft ของใส่ลงในกล่องให้เราด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ barrel สมมติ barrel barrel ได้ไหม อย่างนี้ ปึ๊บ ได้ไหม barrel ก็ทำได้ โอเค เป็น shulker ได้ไหม shulker box ตัวนี้ก็ทำได้นะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาจากด้านบนกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากรอกของใส่ด้านบนของ hopper เนี่ย มันจะมีลักษณะแปลกๆ ก็คือมันจะเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ สมมติผมเอาออกให้หมดก่อน เนี่ยมันจะเรียงจากซ้ายไปขวาเนาะ แล้วพอถ้าเกิดว่ามัน อ่า ครบเต็มแล้วมันก็จะซ้ำที่เดิมนะครับ เป็น สอง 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 สาม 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 เพิ่มขึ้น เรียงจากซ้ายไปขวาบนลงล่างนะฮะ ลำดับของมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีของอย่างอื่นมาวางปุ๊บ มันก็จะคั่นเอาไว้ อ่า มันก็จะเติมของในลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องเนาะ สมมุติอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราจะทำธนู ธนูทำยังไงวะ แป๊บนะ ธนูนะครับ ธนูมันทำอย่างนี้ใช่ไหม นี่ธนูมันทำอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือเราต้องเรียงอย่างนี้ เวลาเราใส่ของใน crafter เนี่ย มันจะต้องมาจากซ้ายอันบนมา แล้วก็ไล่ขวามา แล้วก็เป็นแถวที่สอง แล้วก็เป็นแถวที่สาม ซ้ายจากขวา อย่างนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ ทีนี้มันจะมีตัวช่องว่างเนี่ย ในช่องว่างของเจ้าตัว crafter เนี่ย เราสามารถที่จะกดเพื่อป้องกันไม่ให้ของถูกใส่เข้ามาได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราใส่สมมุติว่าแบบนี้ใช่ไหม อ่า ปึ๊บ ไอช่องที่เราคลิกเอาไว้เนี่ย ของจะไม่ถูกเติมเข้ามานะครับ มันจะถูกบังคับห้ามไม่ให้เติมเนาะ ทีนี้ธนูเนี่ยก็ต้องประกอบด้วย string ใช่ไหม ก็ต้องใช้ระบบคล้ายๆกับ อ่า การทำเครื่องปรุงยาอัตโนมัตินะครับ นั่นก็คือมี dropper ที่ใส่ของแต่ละ hopper นะ เอ่อ หันเข้ามา hopper แล้วอันแรกสุด อันบนสุดเนี่ยจะต้องมาอันแรกนะครับ แล้วก็ต่อด้วยอันที่สองใช่ไหม ก็จะมาตรงนี้ อันที่สาม ก็จะต้องมาที่ตรงนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กด จึงมันก็จะใส่ของเข้ามาใน crafter เรียงกันตามลำดับ ปัญหาคือผมใส่กลับด้านหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เอ่อ อย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เหยียบ แล้วเสร็จแล้วของก็จะใส่ เออ ได้แล้วธนูนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันก็จะถูกลำเลียงใส่เข้ามา ก็สามารถที่จะทำระบบคราฟของอัตโนมัติได้นะ ก็เป็นไอเดียสำหรับคนที่จะทำพวกระบบคราฟของอัตโนมัติเนาะ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือตัว อ่า ของที่ใส่อยู่ด้านในเนี่ยมันมีผลกระทบต่อ comparator ใช่ไหม นอกจากนี้แล้วเนี่ย ไอ้จำนวนปุ่มที่เราห้ามไม่ให้มีของใส่เนี่ย มันก็ส่งผลต่อ อ่า ตัวสัญญาณ redstone ที่ออกมาจาก comparator เหมือนกัน อย่างนี้ผมห้ามเอาไว้หนึ่งบล็อกใช่ไหม มันก็ออกมาหนึ่งสัญญาณหนึ่งบล็อก อันนี้ผมห้ามไว้สองช่อง จะช่องสองช่องไหนก็ได้นะ สองช่องไหนก็ได้ สองช่องนี้ก็ได้ เอ่อ สองช่องนี้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะให้สัญญาณ redstone สองช่อง อันนี้ห้ามไว้สามช่องก็ให้สัญญาณ redstone สาม อันนี้สี่ ห้า หก เก้า อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเก้านี่คือเต็มสูงสุดของมันใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็น redstone ปบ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 เก้าช่อง ก็จะให้สัญญาณ redstone สูงสุดเก้าช่องเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีแบบของเยอะหกสิบสี่เลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังให้สัญญาณแค่เก้าช่องนะครับ ก็มีคนเอาไปคิดประดิษฐ์เหมือนกันนะ ว่าเฮ้ย ใช้เป็นเครื่องใส่รหัสดีกว่า อย่างเช่นแบบกดสามช่องสี่ช่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เป็น sequence สำหรับเข้ารหัสอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็เป็นวิธีที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ทีนี้นอกจากนี้ก็ได้มีการเพิ่ม game rule ที่น่าสนใจออกมาสามตัวนะครับ ตัวแรกเลยนั่นก็คือ Projectile can break block นะครับ ปกติจะเซตเอาไว้เป็น true เนาะ ซึ่งใน snapshot ก่อนหน้านี้มันได้มีเรื่องของการที่เราทำ projectile แล้ว หายแตกนะครับ หรือว่าของเก่าก็อย่างเช่นทำให้ dripstone มันหล่น หรือว่าทำให้เจ้าตัว chorus flower เนี่ยมันแตกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเซตเอาไว้เป็น false ขึ้นมาแล้วก็พวกเนี้ย เอ้า ยังไม่ได้กด กิ้ง โอเค อ่า ไม่แตกแล้วนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่า เอ้ย อันนี้มันแมปของฉัน ฉันทำพังได้ยังไง ก็ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจนะฮะ นั่นก็คือ Player Nether Portal Creative Delay คือปกติเนี่ยเวลาเราเข้า Nether Portal เนี่ย ในโหมด Creative กับโหมด Survival เนี่ย เราจะไม่เหมือนกันใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราเข้าไป โป๊ะ มันจะ อ่า วาร์ปออกมาทันทีสำหรับ Creative Mode ใช่ไหม แล้วก็กลับไปได้ในทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าสู่ Survival Mode ทุกคนจะต้องเคยเห็นภาพ วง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 อย่างเงี้ยกว่าเราจะข้าม Portal นะครับ แล้วกว่าจะกลับอีกทีหนึ่งก็คือวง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 ใช่ไหม มันก็เลยมีตัว game rule ที่เซตให้ระยะเวลาเนี่ยเป็นไปตามที่เราต้องการ อย่างเช่นเราอยากจะให้ตัว Creative Mode เนี่ยใช้เวลานานในการเข้าเราเซตสักร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บพอเป็น Creative Mode เอ๊ะลืมกดปุ่ม ต้องกดปุ่มให้สัญญาณกับ Command ทุกครั้งนะครับ โชว์เขาให้ ทีนี้ Creative Mode ก็ช้าละ เห็นไหมตั้งนานกว่าจะเข้าได้นะครับ ส่วนของอ่า Survival ก็มีนะ ก็คือโหมดอื่น Adventure อะไรอย่างเงี้ย ก็จะนานสำหรับการเข้าใช่ไหม ก็เนี่ย ก็จะเปลี่ยนจากเปลี่ยนเป็น Player Nether Portal Default Delay นะครับ เปลี่ยนจาก Creative เป็น Default นะครับ จากเดิมที่มัน แปดสิบ ใช่ไหมเนี่ย เราอยู่ใน Survival Mode เดินเข้าไปแล้วมันจะวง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  ถ้าเกิดเราไปตั้งค่าใหม่ให้มันเหลือแค่อันหนึ่งก็ได้อะ แล้วก็กดปึ้ง Survival Mode โชว์มันก็จะเป็น Survival Mode ที่เข้า Portal ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องมีวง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 อีกต่อไปนะครับ และนั่นคือคร่าวๆเนาะสำหรับอ่า snapshot ของ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็นตัว experimental เนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นอะไรพวกนี้ไม่ใช่แค่โหลด snapshot มาเท่านั้น แต่ต้องเปิดตัว data pack experimental ออกมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นตัว crafter ตรงนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ creator อย่างพวกเรานี้อาศัยอยู่ได้ด้วยไลค์ทั้งนั้นเลย คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง เดี๋ยวพี่จะลงไปอ่านไปตอบกันเนาะ อยากจะรู้เหมือนกันทุกคนคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้นะครับ ยังมีอีกหลายตัวในอัปเดต หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ที่ยังไม่โผล่มาให้เราเห็นเนาะ นี่แค่ Crafter ที่เขาทำออกมาให้ดูก่อนนะครับ กดติดตามเอาไว้เพื่อได้ดูอัปเดตถัดๆไปกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ